ทำขึ้นเพื่อแนะนำการใช้งานโปรแกรม Smartbiz366 นะคะ ตอนนี้เรามาถึง EP ที่ 5 แล้วนะคะ EP นี้จะเป็นการ ใช้ OCR สแกนภาพใบกำกับภาษีซื้อสดค่ะ เราจะเริ่มต้นที่หน้าแดชบอร์ดนะคะ แล้วจะไปที่ระบบซื้อค่ะทางด้านซ้ายมือนะคะ คลิกที่ระบบซื้อค่ะ เมื่อคลิกแล้วเราเลือกเป็นฟังก์ชันซื้อสดออกใบกำกับภาษีใบส่งของใบเสร็จรับเงินค่ะ ครั้งนี้เราจะใช้ OCR ในการสแกนภาพใบเสร็จ ใบกำกับภาษีซื้อนะคะ เราไปที่ฟังก์ชันนี้ค่ะ OCR ที่เป็นตัวรูปภาพนะคะ คลิกเข้าไป หลังจากนั้นเราจะเพิ่มค่ะ โดยการคลิกเครื่องหมายบวกเพิ่มค่ะ และเราสามารถเปลี่ยนตัววันที่ได้นะคะ ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 1 เดือน 1 ค่ะ เมื่อเปลี่ยนวันที่เรียบร้อยแล้ว เดือนที่ใช้ภาษีก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยนะคะ ระบบเปลี่ยนให้ เราจะอัปโหลดบิลซื้อกันนะคะ โดยไปที่ตัวโฟลเดอร์นะคะ สีเหลืองนี้ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกเป็น Choose Image ค่ะ ตรงมุมล่างขวาตรงนี้นะคะ หลังจากคลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะอัปโหลดค่ะ ตัวใบกำกับภาษีซื้อสินค้าสดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบิลที่เราอัปโหลดขึ้นมานะคะ หลังจากอัปโหลดเสร็จแล้วให้คลิก close นะคะ แล้วเราก็กดบันทึกค่ะ ตัวสถานะนะคะจะขึ้นว่ากำลังดำเนินการ Wait OCR ค่ะ หลังจากที่เรารอระบบนะคะ สถานะจะเปลี่ยนเป็นกำลังดำเนินการ Wait Confirm OCR อันนี้มีการเปลี่ยนสถานะเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคลิกตรงสถานะเข้าไป คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ระบบนะคะจะอ่านตัวใบกำกับภาษีซื้อสดที่เราอัปโหลดไปให้อัตโนมัติเลยค่ะ เราสามารถเช็ครายละเอียดได้นะคะว่าข้อมูลถูกต้องไหม ถ้าข้อมูลถูกต้องครบทุกอย่างค่ะ ให้เรากดบันทึกค่ะ ตรงมุมซ้ายนะคะ หลังจากกดบันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะ ระบบจะโชว์หน้านะคะ รายงาน OCR สถานะจะเปลี่ยน เป็นกำลังดำเนินการนะคะ แบบนี้แปลว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ